นี่ครับ วันนี้พามาส่องเหรียญอีกนะครับ เป็นเหรียญของสมเด็จย่าครับ นี่ครับ เหรียญสมเด็จย่านะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ใครมีก็สะสมไว้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามครับ เหรียญของสมเด็จย่านะครับ ครับ ด้านข้างครับ ด้านข้าง เหรียญสิบบาทสองสีนะครับ นี่ครับด้านหลัง เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในวาระร้อยปี วันคล้าย วันพระราชสมภพนะครับ ยี่สิบเอ็ดตุลาคม สองห้าสี่สามครับประเทศไทยสิบบาทครับนี่ครับ รูปตราสัญลักษณ์ด้วยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามน่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ใครมีก็เก็บไว้นะครับ สม เป็นเหรียญที่สร้างน้อยนะครับสร้างขึ้นเฉพาะวาระนะครับเหรียญนี้ ก็ผลิตมาไม่มากหรอกครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากเลยครับ พี่เพื่อนๆคนไหนที่มีก็เก็บสะสมไว้นะครับ เหรียญสมเด็จย่านะครับ สวยงามครับ ด้านหน้า ลายเส้นชัดมากครับ สวยมาก เป็นเหรียญที่สวยจริงๆครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากเลย มีเก็บสะสมไว้เลยนะครับ เป็นเหรียญหายากครับ สร้างขึ้นเฉพาะวาระครับ เหรียญสิบบาทสองสีนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ผมสะสมไว้นะครับเป็นเหรียญที่ได้มาจากระบบนั่นแหละครับ เจอก็เก็บไว้ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ครับ เหรียญร้อยปี วันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ ยี่สิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ สามครับประเทศไทยสิบบาทครับ ข้างหลังข้างหน้า เด็ก ครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ ไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ เป็นเหรียญที่สวยจริงๆครับ ลายเส้นคมมากครับ ขอบคุณครับติดตามผิดพลาดการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ